ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับพฤติกรรมน้องหมา คุณผู้ชมหลายคนคงจะได้ยินสำนวนที่ว่าเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะคะ ความจริงก็คือน้องหมาแยกไม่ได้ว่าใครเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ แต่รับรู้ได้จากกลิ่นและสารอะดรีนาลีนที่หลั่งออกมา เมื่อคนมีอาการกลัวเขาจึงแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวใส่นั่นเองค่ะ
มาแล้วครับช่วงนี้
นี่ หลายๆคนรอได้ยินอะไรดวง
คุณผู้ชมบอกไม่ได้ผิดรายการไม่ได้เป็นรายการดูดวงนะไม่ใช่อาจารย์
ไม่ใช่อาจารย์นะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงฮะที่เป็นสกู๊ปพิเศษที่ทีมงานเราไปทำการบ้านแล้วก็หามา
แต่เราก็ ใช่แล้วค่ะเพราะว่าทีมงานเราเห็นว่าเรื่องราวนี้มันน่าสนใจ
คือผมอ่านก็น่าสนใจก็เข้าไปดูราศีตนเองก่อนเลยว่ายังไง
ใช่แล้ว เป็นไหมพูดถึงเรื่องดวงเพราะว่าเราก็ดูกันบ่อยแล้วซันเดย์ชอบดูดวงไหม
ดู
อีฟก็ชอบ
หลายคนก็ดูดวงเรื่องการจัดโงเ่เฮงของบ้านที่ทำงานอะไรอย่างนี้
นี่บางคนเปลี่ยนช่องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีรถทะเบียนรถ
ใช่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนสีรถ
เบอร์โทรแล้วแต่
เปลี่ยนเบอร์โทร
ทุกอย่างยอมทำกันได้เพื่อดวง
เยอะเลยอ่ะ ใช่เพราะเขาบอกว่าทุกสิ่งมันส่งผลกับดวงชะตาของเราไง
ค่ะก็ความเชื่อ
และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเพราะว่าสัตว์เลี้ยงก็ใกล้ชิดแล้วก็พัวพันกับเราอยู่ตลอดเวลานะฮะ
อยู่ใกล้เรามาก
ใช่แล้วก็จะมีเรื่องราวมาบอกกันนะครับว่าดวงชะตาราศีของสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะคุณ น้องหมาคุณน้องแมวที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยเผื่อเราจะได้เข้าใจลักษณะนิสัยหรือว่าไม่งั้นเราก็ปรับตัวเข้ากับเขาได้ก็คือสัตว์เลี้ยงเกิดราศี
ใช่แล้ว อะไร
เกิดเดือนไหนราศีอะไร
เขาก็มีแบ่งนะ
นิสัยเขาเป็นยังไง
นะคะ
ของเราเกิดราของเรามีมีนา
ก็อาจจะราศีมีนหรือว่าแล้วแต่แต่ละสำนักเนาะของอีฟก็เมษอย่างเงี้ยก็ชอบอ่านดวงมา
เดี๋ยวเราต้องดู ลองฟังดูแล้วก็ลองดูว่าสุนัขที่บ้านเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับมาเลยฮะราศีแรกครับสัตว์เลี้ยงราศีมังกรครับที่เกิดในช่วงวันที่22ธันวาถึง20มกราคมฮะดูเป็นสัตว์เลี้ยงที่แก่เกินวัยหรือว่าแก่แดดนั่นเองนะ
ดูราศีแรกเลย ค่ะ อ่ะ แดดแดด
เรียกได้ว่าเป็นแก่ตลอดกาลครับบางทีก็อาจจะชอบก่อกวนมีอาการเหม่อลอยเหมือนโรคประสาทบ้างนะฮะเขาให้ฉายาว่าช่วงนี้นะฮะบอกว่าเป็นหมามังกรฮะจะดูแก่ตั้งแต่แรกเกิดนะฮะ
อ๋อเป็นราศีมังกร โอ้
แต่ที่สำคัญเหมือนไวน์ไงยิ่งบ่มยิ่งนานยิ่งดูมีคุณค่า
โหแบบนะน่านับถือ
ถูกต้องฮะเขาบอกว่าสุนัขราศีนี้ฮะยิ่งดูยิ่งเศร้าแต่เป็นสุนัขที่ดีฮะถ้าเป็นแมวก็คือเขาบอกว่าเป็นแมวมังกรเป็นแมวที่เห็นแก่ตัวหน่อยไม่ชอบถูกขังแล้วก็เป็นแมวที่โลกส่วนตัวสูงชอบสนใจแต่เรื่องตัวเอง
ก็อารมณ์อาจจะรักสันโดษอย่ามายุ่งกับฉันฉันก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเธอไม่ได้ไปทำให้เธอเดือดร้อน
ถูกต้อง
อีฟนั่งฟังซันเดย์นี่คือพยายามนั่งนึกถึงคนไปด้วย <laughs> ว่าคนราศีประมาณเนี้ยราศีเดียวกับน้องหมานี่เขาจะคล้ายๆกันหรือเปล่า
จริงไหม ราศีต่อไปเลย
เอาเมื่อกี้แก่แดดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้ราศีที่2ก็คือสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในราศีกุมราศีกุมนะคะก็เป็นช่วงวันที่21มกราคมถึง19กุมภาพันธ์ก็ยังต้นปีอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็
ครับใช่
สไตล์ของเขาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เปิดเผยสงบนะคะ แล้วก็ชอบอยู่ในความสนใจของคน ชอบออกสื่อ
เป็นซุปตาไง
ใช่คนละแบบกับราศีมังกรเลยนะคะ ตรงข้ามเลย แล้วก็ทรัพย์สินที่เป็นของพวกเขาเนี่ย พวกเขาก็จะกุมจะถือเป็นของตัวเองด้วยจะหวงนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ตัวโปรด โซฟารองเท้านะคะ ทุกอย่างเลยเขาก็จะกุมไว้ แล้วก็นิสัยก็บอกว่าเหมือนเป็นเซเลบซุปตาชอบโชว์นิดนึงออกสื่อนะคะแล้วก็โชว์ความสามารถของตัวเองไง
อืม อ่า
ยิ่งถ้ามีความสามารถเยอะ เขาก็จะอยากโชว์นะคะ อยากแสดงออก เพราะว่าอยากจะเรียกร้องความสนใจจากเจ้าของนั่นเองแล้วก็
ครับ
ชอบการแสดงเหมือนกัน แต่ว่าจะขี้โมโห
อืม
แล้วก็ชอบทำอะไรแปลกๆ เช่น อาบน้ำกระโดดลงน้ำเล่นกับนกแบบนี้
อ่า นิสัยซุปตาเลยแหละ
คืออะไรที่จะดูกลับๆกันหน่อย
อะไรอย่างนี้โอเค
แต่ก็อยากโชว์ ลองสังเกตดูแล้วกัน
ครับอ่ะขยับมาอีกหน่อยครับราศีสัตว์เลี้ยงที่เกิดราศีมีนครับ20 กุมภาถึง20 มีนาคมครับบอกว่าสัตว์เลี้ยงที่เกิดราศีนี้ครับมีสัญชาตญาณการหยั่งรู้สูงฮะแล้วก็สุนัขที่เกิดราศีนี้ครับจัดว่าเป็นสุนัขที่รวมเอาความดีของหลายๆราศีมาอยู่ด้วยกัน
โอ้โห ลงความดีเขายังชั่ว
เอ อนะฮะแต่ก็มีความเป็นขี้ลังเลนิดนึงแล้วก็ไม่เด็ดขาดนะครับมักจะมีปัญหาเรื่องข้ออ่อนแอนี่บอกถึงสุขภาพด้วย
เออ
กรงเล็บไม่แข็งแรงนะฮะส่วนน้องแมวนะฮะน้องแมวที่อยู่ราศีนี้ก็จะเป็นแมวที่มีความอะไรเนี่ย
ยังไงล่ะ
สูงส่ง เย่อหยิ่งหน่อยแมวเชิดเชิด
อาจจะ ลองสังเกตว่าแมวที่เราเลี้ยงราศีนี้เชิดหรือเปล่า
ใช่นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งราศีอ่ะราศีต่อไป
เนาะ ลองดู ก็แปลกๆนะสังเกตได้ง่ายๆเนาะรอบๆด้านแล้วก็ราศีต่อไปนะคะอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงราศีเมษนะคะช่วงวันที่
ครับ
21 มีนาคมถึง 20 เมษายนก็แสดงว่าอีฟนี่ก็เถอะอีกแต่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะมาฟังราศีเมษกันบ้างนะคะสัตว์เลี้ยงที่เกิดราศีนี้จะกล้าหาญแล้วก็น่ารักค่ะเนื่องจากเป็นราศีแรกของ
เออ อืม
12 ราศีคือเขาอยู่ที่การเรียงอ่ะอันนี้ก็เป็นราศีแรกนะคะหมาราศีเมษเวลาที่เกิดเรื่องมีเรื่องขึ้นนะคะเขาก็มักที่จะอยู่แถวหน้าเสมอมาแบบ
อ่า เป็นแบบกองหน้าไง
เป็นแบบผู้กล้า
อย่ามายุ่งกับเจ้าของ
กลางไม่กลางนะคะแต่เป็นผู้กล้าหน่อยนะคะแล้วก็ไม่ชอบความจำเจแต่จะแสดงความเป็นผู้ใหญ่เหนือหมาตัวอื่นในบ้านอาจจะ
อย่างนี้อืม เออเหมือนนะอันนี้เออ
คุมหน่อย คุมไหมตรงไหมซันเดย์มีหรอ
ซูชิเป็นนะซูชิไง
เห็นไหมแล้วก็
อืม
ส่วนแมวที่อยู่ราศีนี้ก็จะเป็นแมวที่รักอิสระหวงที่แล้วก็ไม่ชอบอยู่ร่วมกับสัตว์อื่นๆในบ้าน
นะ
เนาะก็ลองสังเกตดูทั้งหมาทั้งแมว
โอเค อ่ะอีกหนึ่งราศีครับข้ามมาช่วงกลางปีหน่อยนะฮะสัตว์เลี้ยงที่เกิดราศีพฤษภครับ 21 มีนาถึง
ค่ะ
21 พฤษภาคมนะฮะบอกว่าสัตว์เลี้ยงนี้รักเจ้าของที่สุดหัวใจเลยนะฮะเพราะมันต้องการความมั่นคงแล้วก็อยากมีชีวิตที่ไม่โลดโผนอันนี้เนาะออกแนวสมถะหน่อยนะฮะ
โอ้ <laughs>
เป็นสัตว์เลี้ยงที่เชื่องแล้วก็ฝึกง่ายมีความอดทนสูงนะฮะสำหรับสุนัขราศีพฤษภเรียกได้ว่าเป็นสุนัขในอุดมคติเหมาะกับการเลี้ยงกับเด็กๆ
อ่ะ
คือเลี้ยงง่ายไงไม่ดุเชื่อง
ก็เพราะว่า ไม่อะไรมาก
ใช่ครับส่วนน้องแมวนะครับน้องแมวราศีนี้จะเป็นน้องแมวที่มีตาสวยงามตัวเมียก็จะสวยระดับโลกเลย
โอ้ อารมณ์แมวแพงอันเนี้ย
เป็นแมว Miss Universe
นะคะ
<laughs> แต่ระวังนะฮะอย่าอกเอาใจมากเพราะว่าจะเสียแมวง่ายๆเคยได้ยินสุภาษิตแต่เสียหมานี่เสียแมว
ก็มีสิทธิ์ก็ สวย ไม่เสียแมวอาจจะสวยแล้วก็หยิ่งด้วยไงเพราะว่านะคะก็ราศีพฤษภดูไปละกันมาราศีต่อไปบ้างนะคะบางคนเพิ่งเปิดมาได้ยินราศีคิดว่าดูราศีตัวเองจริงๆวันนี้เราดูใช่แล้วดูราศีของสัตว์เลี้ยงกันนะคะอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงราศีเมถุนหรือว่าช่วงวันที่
เออ ใช่ อืม ไม่ใช่ราศีสุนัขราศีสัตว์เลี้ยง ครับ
22 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนค่ะเมถุนนะคะสัตว์เลี้ยงเขาจะออกแนวฉลาดแล้วก็สดใสแล้วก็ว่านอนสอนง่ายรักสนุกนะคะถ้าเกิดว่าหมาเมถุนจะต้องการความเอาใจใส่เป็นอย่างมากเรียกร้องความสนใจขี้เบื่อ เพราะฉะนั้นนะคะเจ้าของจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศบ่อยๆให้พวกเขาคือยิ่งบ่อยมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีแต่ด้วยความที่เป็นหมานะคะที่ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะหายตัวออกไปจากบ้านเลย
อ่า ออกไปข้างนอกหน่อยอืม
ดื้อเลยหายไปให้เราแปลกใจนะคะให้ตามหาไปเลยหรือว่าแมวเมถุนก็เหมือนกันนะคะก็จะต่างจากแมวทั่วไป
ครับ
ให้เราสังเกตค่ะว่าเวลาที่เราออกคำสั่งจะร้องเหมียวอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนว่าถ้าร้องเหมียวคือรับทราบข้อความทุกประการแล้วแต่แมวเมถุนนะคะก็จะมีสายตาดีเป็นพิเศษหน่อยฝึกได้ง่ายก็แต่ว่าตอนเรียกเนี่ย
อืม อื ม เนอะ
นิดนึงขออินดี้หน่อยนะคะ
ว่ากันอีกที อ่ะขยับมาหน่อยฮะเป็นราศีกรกฎครับ22มิถุนาถึง20กรกฎาคมครับ
กลางปีละ
ใช่ถูกต้องนะเขาบอกว่า
นะคะ
สัตว์เลี้ยงที่เกิดในช่วงราศีนี้นะครับมักจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ขี้น้อยใจ
โอ้
อารมณ์อ่อนไหวเซนซิทีฟนั่นเอง
อาจจะเหมือนคน
นะเขาบอกว่าเป็นขี้กระวนกระวายด้วยถ้าคุณห่างจากสายตาสักประมาณ5นาทีเนี่ยเขาก็จะ เดินหาละ
อ๋อ
ว่าไปไหนอะไรเงี้ย
อยู่ไม่ได้
คือค่อนข้างติดเจ้าของนะฮะสุนัข ราศีนี้ครับขี้น้อยใจแล้วก็อาจร้องไห้ได้ง่ายๆถ้าถูกดุเอา
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งของเขาไป
สังเกตดีๆนะสังเกตดีๆแต่ก็ชอบเล่นกับเด็กครับแล้วก็ชอบกระโดดลงน้ำถ้าได้มีโอกาส
อ๋อ
นะฮะส่วนน้องแมวถ้าเป็นแมวที่เกิดราศีนี้นะครับจะชอบเที่ยวกลางคืนแล้วก็ชอบกลับมานอนกลางวันเอาเป็นแมว
ก็ นะ <laughs>
I love the night life ไง
แต่ฝากนิดนึงว่าน้องแมวน้องบ้านนี่โรคแบบว่า
ระวังหน่อยนะฮะ
เยอะนะคะก็ระวังนิดนึง
นะครับอ่ะขยับไปอีกนิดนึง
มานี้กระเถิบมาที่ราศีสิงห์นะคะในวันที่
ครับ
21 กรกฎาคมถึง 23 สิงหาคมค่ะมาดูสัตว์เลี้ยงราศีนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่ได้รับการยอมรับมักจะภาคภูมิใจมีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็ไม่เคยกลัวใครแล้วก็มักคิดเสมอๆว่าตัวเองเนี่ยอยู่เหนือใครๆในบ้าน
เออ
อาจจะใหญ่กว่าเจ้าของด้วยคุมเจ้าของอ่ยู่เจ้าของเที่ยวดึกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ใจดีกล้าหาญแล้วก็มีนิสัยเป็นผู้นำเขาบอกว่าหมาราศีสิงห์เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนสิงโตเลยพร้อมที่จะตายพร้อมที่จะปกป้องคุณได้ส่วนแมวราศีสิงห์ก็เปรียบเสมือนแมวเก้าชีวิตที่เขาเปรียบไว้เพราะว่าส่วนใหญ่หน้าตาของเขาก็คือจะมีขนยาวแล้วก็สวยงามด้วยเมื่อกี้หมาที่ช่วยไฟไหม้
ใช อืม
ช่วยเจ้าของอาจจะเกิดราศีสิงห์ก็ได้ใครจะไปรู้แล้วก็เป็นผู้นำด้วยลากทุกคนออกมาจากบ้านจนได้
เอ อใช่ไหมล่ะ นะ ใช่ครับผ่านไปที่ราศีสิงห์นะฮะมาค่อน ข้างท้ายๆปีแล้วราศีกันนะครับสัตว์เลี้ยงที่เกิดวันที่
อืม
24 สิงหาคมถึง 21 กันยายนนะฮะ
ค่ะ
บอกว่ามีนิสัยจู้จี้พิถีพิถันเรื่องอาหารการกินมากชอบแทะต้นไม้ในบ้าน
อ๋อแต่ไม่กินอาหารที่เราให้
เออ <laughs> จะแทะหน่อยนะฮะเผลอหน่อยเป็นเรียนน้ำในห้องน้ำฮะช่างสังเกตเห็นใครกินอะไรไม่ได้ก็จะมาขอกินซะหน่อยนะฮะ
อ่ะ <laughs> อ๋อแจม
เป็นหมาแบบชอบแจมนะฮะสำหรับสุนัขราศีกันครับชอบกินอะไรที่เป็นกิจวัตรประจำวันกินอาหารแต่เดิมๆไง
นะคะ อ๋อกินได้ไม่เรื่องมาก
กินง่ายกินง่ายกินต้น้ไม้ก็กินอยู่นั่นอ่ะ
โอ น่าเลี้ยง <laughs> ก็จะ
ไม่กินอย่างอื่นสักทีนะฮะ
ต้องดู
อย่างเช่นเดินเล่นหรือว่ากินอาหารเป็นเวลานะฮะเป็นสุนัขที่เอาการเอางานแต่ก็จะยุ่งอยู่กับธุระส่วนตัวเองอยู่เสมออาจจะโลกส่วนตัวสูงหน่อยแต่ที่สำคัญนะครับมีความจงรักภักดีส่วนน้องแมวนะฮะที่เกิดราศีนี้เป็นน้องแมวที่มีนิสัยจู้จี้พิถีพิถันแต่ก็จะรักความสะอาดไซร้ขนเป็นว่าเล่นเลย
ค่ะ อ๋อ ก็วันๆถ้าเลี้ยงทั้งสองตัว่
ใช
นะ
ส่วนเรื่องจับหนูอย่าหวังฮะเพราะว่า
อ่ะ
ถ้าให้เล่นกับหนูพอไหวแต่ถ้าให้จับเนี่ยเขาไม่เอา
สกปรก อ๋อ ไม่เอาดีฉันสะอาด่ถ้าเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวราศีนี้ว่าวันๆหมาแทะต้นไม้ขุดก็ขุดอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
ใช ใช่อันนั้นก็จับแม่
แมวก็เลียตัวเอง
จับหนูไป
อันนี้ก็ตลกไปอีกแบบนะคะมาราศีต่อไปอันนี้สัตว์เลี้ยงราศีตุลเกิดช่วง 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมมาตุลาคมแล้วนะคะสัตว์เลี้ยงราศีนี้ดูสง่างามเป็นมิตรง่ายแต่ก็ขี้อ้อนแต่เข้าสังคมเก่ง
ครับ อ่ะ อืม
เพราะว่าขี้อ้อนไงแล้วก็ห้ามปล่อยให้อยู่ตามลำพังเด็ดขาดไม่อย่างนั้นปวดหัวแน่เพราะว่าเขาบอกหมาชาวตุลนะคะไม่ชอบอยู่โดดเดี่ยวชอบอยู่แบบเป็นกลุ่มเป็นพรรคพวกเป็นพรรคพวกหมาหมาบอกเป็นหมาหมู่
อืม เป็นแก๊งเป็นแก๊ง
ใช่แล้วนะคะส่วนแมวก็จะชอบประจบประแจงแล้วก็ชอบตะลอนหาที่อยู่ที่ตัวเองอยู่แล้วมันสบายขึ้นเนี่ยแล้วก็จัดว่าเป็นแมวที่มีความโรแมนติกมากแสดงว่าวันๆนี้เข้ามาคอเคลียร์เจ้าของตลอด
ครับ อื ม เออ ใช่ นะฮะขยับมาหน่อยฮะช่วงอีกเหลืออีก2ราศีครับอันนี้เป็นราศีพฤศจิกครับสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงของคุณนะที่เกิด24ตุลาถึง22พฤศจิกายนนะฮะ ราศีนี้ควรที่จะเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน
ปลายปี โอ้โห
บ้านใครมีสมบัติเยอะๆนะฮะเพราะว่า
<laughs>
ความรู้สึกรุนแรงหนักแน่นโกรธง่ายเป็นแรมโบ้เลยหรือว่าคนเหล็กนั่นเองฮะชอบทำลายของรักของหวงของคุณ
โอ้ หมาบ้าบ้าพลัง อืม
บ้างก็กัดก็แทะแต่เป็นนักสู้ฮะเขาบอกว่าสุนัขที่เกิดราศีพฤศจิกนี้นะฮะถ้าได้รับเลี้ยงดูอย่างดีจะจงรักภักดีต่อคุณ
เออ
ตลอดไปเลยแต่ถ้าเลี้ยงไม่ดีก็จะดุน่าดูเลยนะ
ก็เนาะด้วยความบ้าพลังของเขา
ใช่ส่วนน้องแมวนะฮะก็จะเป็นแมวสีดำดูลึกลับ
ค่ะ
มีสัมผัสที่6
โอ้ยสัมผัสที่6
รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะฮะแมวราศีนี้แหละนะที่ชาวอียิปต์โบราณเลี้ยงแล้วก็นับถือบูชา
เออเอาก็ไปตามหากันดูแล้วกันไปหาน้องแมวที่เกิดราศีพิจิกมาเลี้ยงกันมา
นะ เลี้ยงเฝ้าบ้านต้องราศีนี้
ราศีสุดท้ายแล้วนะคะจะครบ12ราศีแล้วนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงราศีธนู เกิดในช่วง 23 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม อันนี้มาแนวแบบเป็นสัตว์เลี้ยงที่กระฉับกระเฉง บ้าพลังอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ ชอบสร้างความบันเทิงให้กับคนในบ้าน
อืม
ไม่ชอบอยู่เฉยๆไงอาจจะทำอะไรตลกๆให้เราได้นะคะ แล้วก็เป็นหมาที่ไว้วางใจได้แน่นอนค่ะ มักจะได้รับมอบหมายให้พาคนตาบอดข้ามถนนให้ส่งจดหมายให้จ่ายตลาดเงี้ย
อ่าใช่
ให้กู้ระเบิดก็อาจจะเป็นราศีธนูก็เป็นได้ค่ะ ส่วนแมวก็จะเป็นแมวแห่งโชคร้ายไม่รู้วันนี้ยังไงนะคะ
ถูกต้องครับอ่า
แต่รักอิสระเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ก็น่ารักไปแบบดูราศี
นะ ถูกต้องครับและนี่ก็เป็น12ราศีนะฮะสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เกิดที่บ้านคุณลองเช็คดูแล้วกันนะครับว่าเกิดราศีไหนนิสัยเป็นยังไง
สังเกตไม่ยากเลยเนาะก็ดูง่ายๆแต่ละแบบค่ะ 12 ราศี
ใช่ นะ โอเค เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเบรกหน้ามีอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับอันนี้วันเกิดคนบ้างคนเกิดราศีนี้คุณเลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวนิสัยแบบไหนช่วงนี้พักกันสักครู่
หรือว่าจะเลี้ยงอะไรดีพักกันสักครู่ค่ะ
ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับพฤติกรรมน้องหมา น้องหมาขี่ขาเจ้าของแปลว่าอยากผสมพันธุ์ ความจริงก็คือพฤติกรรมนี้อาจจะไม่ใช่ความต้องการจะสืบพันธุ์เสมอไปนะคะ แต่อาจเป็นวิธีการแสดงอำนาจข่มตัวอื่น ตัวที่ถูกขี่จะถือว่าตัวเองอ่อนแอกว่า ทั้งนี้หมายถึงการข่มเจ้าของด้วยค่ะ